เฉย
เขายังไม่เคยเห็นใช่ไหม
ใช่เพราะเขาสายนี้โดยตรงอยู่แล้วเขาค่อยติดตัวตลอด
เหรอ
ใช่ ต้องพยัคฆ์คำพันคนเดียว
อืม ต้องคนเดียวเลยใช่ไหมครับแล้วคุณอามี
ใช่เพราะว่า ขนาดเจ้าอาวาสที่วัดยัง
แล้วแล้วไปมายังคุณอาไปมายัง
ไม่รู้ประวัติ อันนี้มันของตกทอดมาไง
ครับอันนี้คือวัดอะไรฮะ
วัดอนง
หลวงปู่ทับถูกไหมปิดตานี่ห้อยมาจนแบบสึกหมดเลยนะ
ใช่ ไม่ได้สึกฮะ
อ๋อแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เขาเป็นเนื้อลงจานเข้าใจป่ะ
เนื้อลงจาน
เขาเรียกบล็อกมาเขาเรียกเขาเรียกมาเป็นแท่งแล้วก็ให้ช่างมานั่งทำรูปที่จะเกิดอันนี้ฟังจากประวัติที่เจ้าของบ้าน
อ๋อแล้วคุณอาไปเช่ามาเหรอ
ก็ ไม่ได้เช่านี่มันของตกทอดแล้ว คุณตาผมก็ถวายบ้านไม้สัก
อ๋อ
เรือนเดียวที่เป็นสามหลังใหญ่ๆถวายให้วัด
ที่วัดอนงค์เหรอ
อันนี้มันจะมีอยู่แค่ในบนโลกใบนี้มีแค่สององค์
อ๋อแล้วอีกองค์หนึ่งฮะ
ที่ท่านทำอีกองค์อยู่สมเด็จย่า
ตกตกลงมีสององค์หรือมีองค์หนึ่งฮะ
อยู่กับสมเด็จย่า
อ๋อองค์หนึ่งใช่ไหม
ใช่อันนี้อันนี้เป็นของคุณตาผม ก็เลยแบบ ยังไม่เข้าตลาดคุณยังไม่ค่อยรู้
อ๋อ ครับ
มีผมคนเดียวที่มีของอยู่แล้วผมรู้
อื
ต้องคนที่ชอบแล้วมาศึกษาแล้วผมก็จะรู้
ม
หนึ่งเดียวในตองอูถ้าใครได้ไว้หนึ่งเดียวในตองอู
เราต้องศึกษา ครับ หนึ่ง
สมเด็จวัดระฆังก็ยังเยอะไป
อ๋อ
นี่ก็ทำองค์เดียว
ตกลงทำองค์เดียวหรือสององค์ฮะ
สองเฮ้ยสององค์สมเด็จย่า
โอเคนะฮะ
มีแค่นั้นผมถึงได้ตีราคาเท่านี้ไง
อ๋อ
นี่คือความหมายของผมแล้วผมมา search ดูก่อนแล้วผมไม่เคยออกเพิ่งจะมาออกเลย
ผมดีใจนะที่คุณอาแบบ มาหาผมก่อนน่ะ
ใช่ใช่
เนื้อออกมาอืม
แล้วเดี๋ยวก็จะไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆใช่ไหมก็คือเรายังไม่รู้ว่าว่าจะนั่นนู่นนี่ยังไงแต่ว่าเราก็ลองเทสตลาดดูก่อน
เทตาดูก่อน
เอาแล้วสมมติว่ามีคนต่อคุณอา
ก็ต้องคุยกัน
สมมตินะสมมตินะสมมติว่ามีคนต่อคุณอาไม่ถึงล้านอย่างเงี้ยคุณอาจะขายไหม
ไม่ปล่อยเด็ดขาด
แบบห้าแสนอะไรเงี้ยไม่ไม่มีโอกาสเลยใช่ไหม
เพราะรุ่น เพราะรุ่นหนึ่งที่วัดเขาว่าราคาหลักล้านขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อ
ต่ำไม่ได้อยู่แล้วรุ่นนี้ก็หลักล้านขึ้นอยู่แล้วไม่มีต่ำรุ่นหนึ่งแต่นี่เป็นเนื้อพิเศษที่เขาทำให้เฉพาะคนพิเศษ
ทำแค่สององค์ ทำแค่สององค์
ใช่ที่ผมไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อุปโลกนะ
อ๋อผมเข้าใจ
ฟังเขาเล่าต่อมาผมก็รู้ผมว่าเป็นคนที่เล่นพระไม่เป็นเลย
ครับ
เออ ก็เลยมาลองออกดู
อืม
ประมาณนี้ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
อืม คุณอา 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณอา มีอะไรก็เชิญนะ นะ คุณอาไม่ได้คุณข้องหมองใจผมนะ โอเคขอบพระคุณมาก
สายใกล้สายมากนะครับอันนี้ผมแค่มาลอง ครั้งแรกนะ
ย่อหย่อนได้ก็อีกทีก็ได้นะ
นั่นตาม
นะไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันวันวันนี้ยังไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะวันหนึ่งที่ราคาปรับย่อได้ก็ค่อยหาผมอีกทีก็ได้หรือว่ามีพระอย่างอื่นก็มาให้ผมดูได้อ่ะนะ ใส่เสื้อผมแล้วคิดถึงผมด้วย
โอเค
นะเพื่อเพื่อเราหนึ่งสองสามสี่แล้วเขาแบบ เขาเรียกว่าไม่ถูกใจเราคุณอาก็กลับมาหาผมได้
ได้
นะด้วยความยินดีนะครับนะครับนะคุณอาขอบพระคุณนะครับโหดีใจอุตส่าห์กลับขึ้นมาหาเสื้อด้วย